วันนี้ เราจะมาดูเครื่องมือที่เราใช้งานกันครับ นี่ครับใช้ใบตัดตัวนี้นะครับ ตัดเหล็กหนาตีไปเลยครับสี่มิล เหล็กแบนหนาสี่มิลอันนี้ก็ เปิดใช้งานครับมันจะมีสองโหมด เขียวเขียวนี่คือแรงสุดนะครับ แล้วสองโหมด ก็ คุณสมบัติก็ตามเนมเพจหน้าคลิปนะครับ ผมมี แปดพันห้าร้อย รอบนะครับ นี่ครับ ถ้าไฟขึ้นสีเขียวนี่จะแรงสุดครับ อันนี้คือใช้นานแล้วครับซื้อมาใช้ ประมาณ สองเดือนนะครับ นะครับเดี๋ยวลองตัดให้ดูครับเหล็กหนาสี่มิลเหล็กแบนนะครับ โดยใบตัดตัวนี้ เจียลูกหมูสี่นิ้วสะดวกครับเวลา เรา สถานที่ปลั๊กไฟเราต้องลากสายไปไกลเราไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่ว่า เราต้องเอาลากสายไปนะครับบางทีมันไกล เราก็ไม่ใช้ครับเราใช้แบตเตอรี่ อันนี้คือชาร์จแบตมาเต็มนะครับที่ทดสอบเนี่ยคือแบตเต็ม เต็มเต็มครับที่มาทดสอบตัด ใช้เวลาแป๊บหนึ่งครับ ในกล่อง แล้วแถมแบตมาให้อีกลูกนะเป็นแบตสองลูกแบตเตอรี่สองลูกมีบางใบแล้วก็ ที่ถอดใบ นะครับ แล้วก็แท่นชาร์จแบตนะครับครับขาดแล้วครับ สะดวกครับ เวลาเราใช้งานเวลาขึ้นที่สูงเนี่ย เราไม่อยากลากสายก็ตัวนี้ครับขึ้นไป เราจะหาว่า เฉพาะรีวิวนะครับนี่คือใช้งานจริงนะครับใช้ทุกวันครับ แล้วก็ใช้ก็ให้ใช้ ถูกประเภทนะครับถ้างานหนักๆก็ เป็นไฟฟ้าดีกว่าเนาะ ถ้ามันหนักเกินไปก็แนะนำครับ เกียร์หรือลูกหมูสี่นิ้ว แบตเตอรี่ดีกว่า จากคนใช้งานจริงๆนะครับ เพราะว่าอาชีพผมก็อยู่กับพวกนี้อยู่แล้วครับ นะครับ ตัดจริงครับ เคยใช้ช่วงนึงไปมุงหลังคาลงจอดรถให้พ่อครับไปทำให้พ่อก็สะดวกดีครับขึ้นไป เวลาเราจะตัด พวก แผ่นเมทัลชีทนะครับ เราไม่ต้อง ลากสายเอา ไฟฟ้าขึ้นไปเนาะ ใช้ตัวนี้ก็ง่ายครับ สะดวกด้วย เราเคยเจอเหตุการณ์ด้วยครับ ที่ที่เป็นมุงหลังคาลงจอดรถให้พ่อนะครับ แผ่นเมทัลชีทมันคมครับมันบาดสายไฟ ดีว่า safety ดึงสายไฟออกทันนะครับ อันตรายครับบางทีมัน ดึงสายไปไกลครับเรามาใช้แบตเตอรี่แทน เนี่ยครับ ใช้ได้ทั้งเจียร์ทั้งตัดนะครับ ตัดนี่ก็ตัดครับ รับชมไปเรื่อยครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามี เครื่องมือที่น่าสนใจเดี๋ยวไว้ชมคลิป ต่อๆไปนะครับ เพราะว่า ซื้อเองใช้เองครับ ทดสอบแล้ว โดยผู้ใช้งานจริงนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สำหรับคนที่รับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมครับ